สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ และนี่คือ Waresine bakery คลิปนี้นะคะไซจะพาไปทำเมนูเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนอ่อนอ้าวรสชาติวานิลาปกติเลยนะจ๊ะ โอเคเราจะไม่พูดเยอะในตอนที่เปิดคลิปเพราะว่าทุกคนบอก แล้วคานอยากจะไปดูวิธีการทำขนมแหละ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนอ่อนกันเลยดีกว่าค่ะ เค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนเวอร์ชันนี้นะคะ แปะเนื้อมะพร้าวบนหน้าเค้ก เออ มีเทคนิคดีๆมาฝากท้ายคลิปเช่นเดิม พร้อมแล้วกด subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ก่อนสำหรับใครที่เพิ่งเจอช่อง Waresine เป็นครั้งแรกนะจ๊ะ และถ้าดูผ่านทางแฟนเพจ Facebook ฝากกดติดตาม Waresine Baking Studio ด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มลงมือทำชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกันเลยจ้า
รายละเอียดส่วนผสมและอัตราส่วนอื่นๆเพิ่มเติมทุกคนสามารถดูที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ ใส่แปะไว้ให้เรียบร้อยแล้วจ้าสำหรับกลิ่นที่ใส่ใช้ในเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนนะคะ ใส่จะใช้กลิ่นมะพร้าวน้ำหอมค่ะ แล้วพิมพ์ที่ใส่ใช้จะเป็นขนาด สอง ปอนด์ทรงสี่เหลี่ยมนะคะ ทาเนยขาวรองด้วยกระดาษไขรองอบเท่านั้นค่ะ ด้านข้างไม่ต้องทำอะไรเลยเริ่มต้นนะคะ ใส่ส่วนผสมของไข่แดงลงไปค่ะ น้ำตาลทราย นมสด น้ำมันพืชแต่งกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งสาลีทำเค้กนั่นเองจ้า เช่นเดิมนะคะ สำหรับการทำชิฟฟ่อนก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาวตามสเต็ปเช่นเดิมเลย ตีไข่ขาวกับครีมออฟทาร์ทานะคะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายจนตั้งยอดอ่อนอ่อนได้เลยจ้า เสร็จแล้วนะคะ ทรายจะนำทั้งสองส่วนไปตะล่อมให้เข้ากันนะคะ ปากนกเหยี่ยวแบบนี้แสดงว่าไข่ขาวของเราตีได้ที่แล้วนั่นเองจ้า เอาละค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ทรายจะตะล่อมส่วนผสมของไข่แดงและไข่ขาว จากนั้นเทใส่พิมพ์นะคะ แล้วสุดท้ายคือทรายจะแต่งหน้าด้วยมะพร้าวอ่อนนะคะ ซึ่งมะพร้าวอ่อนเนี่ยพยายามหั่นให้ชิ้นบางที่สุดเท่าที่จะบางได้นะคะ แต่ว่าเทคนิคอื่นๆเพิ่มเติมเนี่ยทรายมีบอกไว้ท้ายคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปดูตอนนำเข้าอบกันเลยค่ะ สำหรับข้อควรระวังเป็นพิเศษสำหรับการทำเค้กชิฟฟ่อนแล้วใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมนะคะ หรือว่าเค้กอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้พิมพ์สี่เหลี่ยมเนี่ย ทุกคนอย่าลืมที่จะเกลี่ยเนื้อเค้กให้เข้ามุมนะคะ เพราะว่าเวลาเราแซะออกจากพิมพ์เนี่ย เขาจะได้สวยงามเป็นรูปสี่เหลี่ยมตามที่เราชอบนะคะ ทีนี้สำหรับเนื้อมะพร้าวเนี่ย ถ้าเราทำขายตามท้องตลาดเนี่ย เราอาจจะไม่ต้องใส่เยอะปริมาณเยอะแบบที่ทรายทำให้ดูก็ได้นะคะ อันนี้เราเน้นกินเอง เออ หลักๆคือทรายเน้นกินเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนื้อมะพร้าวอ่อนของทรายก็จะแน่นเต็มหน้าเค้กนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ทรายจะนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาสำหรับเตาอบบ้านทรายนะคะ ทรายอบอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีประมาณนี้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูตอนเข้าเตาอบแล้วก็นำออกจากพิมพ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราข้ามไปเจอกับเทคนิคดีๆ ท้ายคลิปเช่นเดิมค่ะ ไปกันเลยจ้า
ตบมือทำไม กลับมาแล้วนะจ๊ะสำหรับการทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนอ่อน เออ แต่ว่าตอนนี้คนเริ่มจะ อ่อนเหมือนกัน ตรงนี้อ่อนเหมือนกัน เริ่มแบบไม่มีสติอ่อนเหมือนกันตรงนี้ โอเคสำหรับการทำเค้กชิฟฟ่อนมะพร้าวอ่อนรสวานิลาของทรายนะคะ หลายคนจะชอบบ่นว่า ทำไมฉัน แปะหน้าเนื้อมะพร้าวแล้วมันจม ทำไมมันไม่สวย เออ ประมาณนี้ ตอนแรกนะคะ พูดตามตรงว่าตอนที่ทรายอบอะ กลัวเหมือนกัน กลัวว่ามันจะบง กลัวว่ามันจะจม เพราะด้วยโครงสร้างของ Chiffon cake เป็น เอ่อ เป็นโครงสร้างที่ใช้ไข่ไก่คือโครงสร้างหลักนะคะ ในการ จัดโครงสร้างในการขึ้นฟู เออ ประมาณนี้ เนื้อเค้กของเขาเนี่ยมีความนุ่มฟูเบา เพราะฉะนั้น ผลไม้ที่ใส่เนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้ที่เขาจะจม จมลงไป คือพูดง่ายๆว่าเขาจะไม่เหมือนบัตเตอร์เค้ก เพราะว่าบัตเตอร์เค้กมีไขมันค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ แล้วก็เนื้อเค้กมีความหนักแน่น อ่า แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยนุ่มฟูเบาประมาณนี้ เพราะฉะนั้นการทำเค้กชิฟฟ่อนหน้ามะพร้าวอ่อนอย่างที่เราเห็นขายตามท้องตลาดเนี่ยนะคะ พูดตามตรงได้ปะ มะพร้าวเนี่ยบางมาก ชิ้นบางๆเลยนะคะทุกคน หั่นเป็นชิ้นบางๆ ถ้าทุกคนหั่นหนามาเกิน ศูนย์จุดห้า มิลเนี่ย บอกตามตรงว่ายังไงก็จม จมแน่นอน เทคนิคที่ทรายใช้ในการหั่นมะพร้าวอ่อนนะคะ ทรายจะใช้วิธีการเฉลียง สไลด์ เออ สไลด์ไม่ใช่เฉลียง พูดซะแบบ <laughs> ภาษาโบราณโบราณ ทรายจะใช้วิธีการหั่นสไลด์นะคะ ชิ้นเนื้อมะพร้าวเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า ถ้าคือบางร้านที่เราไปซื้อมะพร้าวน้ำมะพร้าวแล้วเขาจะมีขายเนื้อมะพร้าวอ่อนเนี่ย บางร้านเขาจะมีอุปกรณ์พิเศษ ก็คืออาจจะเป็นช้อนหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเขาอะที่เขาแซะเนื้อมะพร้าวออกมาเยอะอะทุกคน ก็จะบาง เออ จะบางโดยอัตโนมัติ เราไม่ต้องมาหั่นเพิ่ม แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอร้านไหนที่เขาใช้ที่ขูดมะพร้าวเป็น เป็นเส้นๆอะเหมือน เอิ่ม เคยทำ เอิ่ม เคยทำไอ้นี่ไหม ขนม เอ่อ นึกถึงขนม ขนมอะไรนะ ขนมใส่ไส้ หรือว่าขนม ขนมต้มแดง ต้มขาวอะไรเงี้ย อ่ะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์มา โอเค มาละ ถ้าพูดถึงว่า อุปกรณ์เนี่ย ทุกคนก็คือจะงงไงว่า มันคืออะไร มันทำได้หรอ คือมะพร้าวที่เขานำมาทำหน้าขนมพวกหน้ากระฉีกต่างๆนะคะ อาจจะเป็นไส้ของขนมใส่ไส้ เออ สมัยก่อนก็เรียก เออ ก็เรียกขนมใส่ไส้แหละ ไม่ใช่ขนมอันนี้ คือทรายชอบเรียกขนมทรงสูง เพราะว่าเวลาการทำอะเราจะเย็บใบตองแล้วก็จะมีที่หิ้วอะอันเล็กๆอะเออเดี๋ยวหารูปให้แล้วเดี๋ยวแปะให้อืมประมาณนี้ นะคะ ก็คือขนมใส่ไส้หรือว่าอาจจะเป็น ขนมต้มต้มแดงต้มขาวที่ ก็พูดตามตรงว่าค่อนข้างโบราณ หรืออาจจะเป็นขนมบ้าบิ่นนะคะ เขาจะใช้ที่ขูดมะพร้าวแบบนี้ เคยเห็นปะ จะใช้ทั้งสองด้านเลยก็ได้ แต่ด้านนี้จะเป็นขุยขุยคือจะเป็นเส้นๆก็คือสำหรับหน้ากระฉีก แต่ว่าบางร้านเขาก็จะใช้อันเนี้ยด้านนี้ในการขูดออกมา ก็อาจจะมีความหนาไม่เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาทำการสไลด์เพิ่มนะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ว่าเนื้อมะพร้าวอ่อนที่ทุกคนได้มา เป็นเนื้อมะพร้าวอ่อนประมาณไหน แต่ว่าก็จะมีทั้งเนื้อมะพร้าวเขาเรียกว่ามะพร้าวทึนทึกในการทำพวกขนมไทยนะคะ โดยเฉพาะพวก ที่ทรายยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็คือขนมใส่ไส้ ขนมสอดไส้นะคะ แล้วก็ขนมต้ม ต้มแดง ต้มขาว แล้วก็ อะไรนะ หน้ากระฉีกอ่ะ เอ่อ บ้าบิ่น อ่ะ ก็จะเป็นขนมประมาณนี้นะคะ ที่ที่เขาจะนิยมใช้ไอ้ตัวเนี้ยเป็นการขูด แล้วก็หลักๆคือจะใช้ เนื้อมะพร้าวทึนทึกนะ ก็คือ ก็คือจะแบบ จะ อ่อน กับแก่เนี่ยมันกลางๆอ่ะ เออ มะพร้าววัยกลางคนนะ มาเหมือนคนอ่ะ วัยกลางคนที่จะดูแบบเปล่งปลั่งมีประกายแบบเป็นออร่าอะไรประมาณเนี้ยอ่ะ ก็จะไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไปอ่ะ ประมาณนี้นะคะสำหรับขนมไทย แต่ว่าถ้าเป็นเค้กชิฟฟ่อนเลยก็คือมะพร้าวอ่อนอ่อนจริงๆอ่ะ ก็เหมาะที่จะนำมาทำเค้กนะคะ แล้วก็หั่นสไลด์บางๆนั่นเองจ้ะ ก็จะทำให้เราได้หน้ามะพร้าวอ่อนที่ไม่จมลงไปในเนื้อชิฟฟ่อนเค้กนั่นเอง เราต้องเข้าใจหลักการด้วยว่าชิฟฟ่อนก็คือเบา เออ เบา ตอนนี้ถึงเวลาที่เราจะมาชิมนะคะ ซึ่งตอนที่เห็นในคลิปอะ ด้วยความที่อบจน สีสีของเนื้อเค้กตรงเนี้ยเขาก็มี ฉันมองอะไร สีของเนื้อเค้กที่มีความเป็นน้ำตาลนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาขึ้นมาลอยข้างหน้าก็เลยเกิดสี ในผลิตภัณฑ์ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าทราย เขาตอนที่ทรายคว่ำอะค่ะ ถ้าทรายใช้ตะแกรงเนี่ย มันก็จะเป็นริ้วตะแกรงใช่ไหมคะ ก็เลยอยากจะใช้แผ่นแผ่นอลูมิเนียมเรียบๆในการนำเค้กพลิกหน้าออก แต่ปรากฏว่า ทิ้งไว้นานก็จะมีบางอย่างที่ร่อนออกไปนะคะ ถามว่าบางคนอาจจะซีเรียส ถ้าซีเรียสเดี๋ยวมีวิธีแก้ในคลิปถัดไปว่า ฉันก็อยากให้หน้ามันเนียนสวยแบบนี้เป็นสีน้ำตาลเงี้ย เพื่อว่าจะได้ตัดกับสีมะพร้าวอ่อนเนี่ย ต้องทำอย่างไรก็รอดูคลิปถัดไปแล้วกันเนาะ มาแน่นอนอะ หอม หอมชื่นใจ เออ ชิมกันเลยดีกว่านะคะ ก็ขออนุญาตใช้มือแล้วก็กัดนิดนึงนะคะ เริ่มเลย อืม อันนี้พูดได้ไหมว่า ดูดนิ้วแล้วหนึ่ง อืม อร่อย หอมมะพร้าว เออดี เออ มะพร้าวอ่อนที่ทรายได้มานะคะ ต้องบอกตามตรงว่ากราบขอบคุณนะคะ เอาเป็นว่าขอบคุณน้องข้างบ้านนะคะ ที่เขาเอามะพร้าวอ่อนมา แวะมาให้ทรายนะคะ เนื่องจากว่าน้องก็ทำขนมเยอะด้วย แล้วก็คิดว่ามะพร้าวบางล็อตก็อาจจะทำไม่ทันนะคะ ก็ล่าสุดก็คือได้ทำขนมตัวนี้จัดส่งให้น้องเรียบร้อยแทนคำขอบคุณไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเพื่อนบ้านที่แสนน่ารักคอยส่งวัตถุดิบมาแบ่งปันอยู่เสมอนะคะ แล้วทรายก็จะทำขนมกลับไปให้เขานั่นเองค่ะ มอบความอร่อยแทนคำขอบคุณด้วยนะคะ โอเค ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe ไลค์ แชร์เป็นกำลังใจให้ทรายด้วย ฝากติดตามช่องทางอื่นๆมากมายที่ทรายมีนะคะ Facebook Line Voom TikTok ไอ จี นะจ๊ะ แล้วก็กด subscribe อยู่แล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมาเสมอนะคะ แล้วก็เพิ่มผู้ subscribe เยอะมากขึ้นเรื่อยๆด้วยขอบคุณจริงๆนะคะ อยากให้ทรายทำเมนูอะไร อยากให้ทรายปรับปรุงตรงไหน เข้ามาคอมเมนต์บอกทรายกันหน่อยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้เราอาจจะเจอกันแบบสไตล์แบบตัวต่อตัวเออไลฟ์สดนะคะ ก็ขอเวลาในการศึกษาวิธีการสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จัดแจงห้องสำหรับการทำสิ่งนี้นะกับทุกคนที่ติดตามทรายทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อย คนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเจอกันเร็วๆนี้แล้วกัน เดี๋ยวไว้อัปเดตต่างๆนานาก็จะผ่านทางแฟนเพจ Facebook แล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดไลค์ เพราะหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจให้ทรายที่จะทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยเพื่อพัฒนาคอนเทนต์ที่ดีมากยิ่งขึ้นต่อๆไปนั่นเองค่ะ แล้วเจอกันใหม่กับ Wares Sine bakery อี พี หน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.